ไข้หวัดใหม่สายพันธุ์ใหม่จากหมูมาเนี่ย
อืม
มันอาจจะไปเกิดการผสมพันธุ์กันทีนี้
อ๋อ
มันจะได้ยีนใหม่ซึ่งต่อซึ่งรุนแรงกว่าอีกเยอะแยะเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เรากลัวกันอยู่เพราะนั้นประเด็นสำคัญคือเราไม่ควรจะให้มีไวรัสเราเป็นหวัดแล้วอย่าให้ได้เชื้อใหม่เข้ามาเลย
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วผมไม่คิดว่าเชื้อใหม่นี่มันมีอะไรเลยนะมันไม่ได้ฆ่าคนอัตราตายมันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยน้อยมากเลยไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเนี่ยคนตายปีละเป็นแสนๆแต่เวลานี้คนตายจากโรคไข้หวัดสองพันเก้าเนี่ยไม่ถึงสองร้อยคน
ค่ะ อ๋อเหรอคะน้อยมาก อ๋อ อืม
เป็นป่วยเนี่ยเป็นหลายหลายหมื่นแล้วนะอัตราตายน้อยมากมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลยแต่ที่ห่วงคือว่าถ้าเราเป็นหวัดธรรมดา
อือฮึ ค่ะ
แล้วปลายเราเป็นหวัดสองพันเก้ามันหวัดสองตัวเข้าไปอยู่ในตัวเรา
อ๋อ ใช่ ไว้ในตัวกัน
ทีนี้มันก็จะไปผสมพันธุ์กัน
กลายพันธุ์นะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กลายมันผสมเลย
มันเป็นไงมันผสมพันธุ์กันเลย
มันผสมกันเลยนะฮะคือกลายพันธุ์ก็ได้แล้วแต่ผสมกันเนี่ยมันยิ่งเอายีนที่มันสามารถจะทำให้เกิดเชื้อโรครุนแรงขึ้นเนี่ยไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ทีนี้แหละครับเราจะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้หรือ
อืม
อันตรายมากกว่าไอ้เปอร์เซ็นต์เดียวที่เราตายอยู่เวลานี้จริงๆมันอาจจะตายเป็นเบอร์เลยก็ได้ครับเหมือนกับไข้หวัดสเปน
โอ้ โอ้ค่ะ
สองพันห้าร้อย ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อืม
ตายเป็นสิบล้านคนนะในโลกนี้
อืมค่ะท่านท่านผู้ชมคงคงจะ ทราบแล้วนะคะว่าความพิเศษของการฆ่าเชื้อเนี่ยมันมันมะพร้าวเป็นยังไงพระรักสรุปท่านอาจารย์นิดนึงคือมันจะฆ่าเฉพาะเชื้อที่มีไขมันหุ้มเซลล์เชื้อตัวร้ายอ่ะที่ไม่มีใครสามารถกำจัดได้มันก็จะไปละลายไอ้ไอ้ coat อ่ะไอ้ lipid coat ที่หรือไขมันที่หุ้มให้แตกออกและเชื้อโรคนั้นตายประการที่สองก็คือเขาไม่เขาเมื่อเขาทำลายเชื้อนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ทำให้เกิดการดื้อยา
ครับ
ก็คือเขาสามารถกินน้ำมันมะพร้าวไปฆ่าได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าเออกินอันนี้ไปแล้วแล้วแล้วต่อไปกินแล้วมันไม่ตาย
ครับ มันตาย มันตายราบคาบเลยตายตายราบคาบเลยไม่มีโอกาสดื้อยาเหมือนกับยาปฏิชีวนะที่เราใช้อยู่นะ
มันตายราบคาบเลยไม่เหลือ ไม่ ค่ะไม่แบบดื้อยา ค่ะ ที่ดีกว่านั้นก็คือท่านอาจารย์คะมันไม่ฆ่าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์ใช่ครับ
เฮ้ยน่าแปลกท่านอาจารย์ทราบกลไกนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ กลไกก็คือว่าจุลินทรีย์เป็นประโยชน์มันไม่มีไอ้ตัว lipid coat นะฮะไม่มีเชื้อนะ
อ๋อ
มันมีอะไรที่สลับซับซ้อนอยู่ในกลไกอันนี้ว่ามันจะฆ่าเฉพาะไอ้ที่มันเป็นที่มันมีไขมันเป็นเกราะหุ้ม
นั่นสิคะอ๋อ
ส่วนที่ไม่มีไขมันมันอาจจะมีพวก cell wall ที่เป็นเซลลูโลสที่เป็นอะไรหุ้มซึ่งไขมันละลายไม่ได้ก็ได้อันนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาละเอียดแต่มันไม่ฆ่ามันปล่อยให้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยเก็บไว้
อ๋อ อื ม
อันนี้มันเป็นประโยชน์มากเลยเพราะจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นี่ช่วยทำให้เราระบายท้องช่วยฆ่าเชื้อโรคอื่นๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แม้กระทั่งเชื้อราเชื้อราเนี่ยมันอยู่กับแบคทีเรียมาในท้องเราเนี่ยโดยที่มันไม่ทำอะไรนะฮะแต่ถ้าเราใช้ยาปฏิชีวนะปั๊บเดียวเราฆ่าแบคทีเรียหมดราไม่มีศัตรูแล้วทีนี้มันก็ขยายพันธุ์ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกับยาบางอย่างมันจะมีไอ้ผลเสียคือผลเขาเรียกเอ่อผลผลตกค้างหรือทำให้เกิด เป็นโรคอย่างอื่นได้บ้างนะฮะน้ำมะพร้าวนี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เราไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าแม้กระทั่งนมนมเนี่ยจะให้ทารก ดูดเนี่ยฮะทารกอ่อนๆเนี่ยหกเดือนก่อนหกเดือนเนี่ยก็ไม่เป็นอันตรายแต่เด็กเลยกรดลอริกที่มีฤทธิ์เนี่ยนะ
ค่ะ โอ้ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
คือนมธรรมดานี่ไม่ได้มีอะไรต่อเด็กเลยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเด็กเพราะนั้นน้ำมะพร้าวก็เหมือนกันนะครับปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคไม่มีอันตรายต่อผู้บริโภคร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม น้ำมันมะพร้าวยังสามารถให้ความสมบูรณ์กับสุขภาพแล้วถึงขั้นเสริมความงามให้กับท่านด้วยคือเป็นความสมบูรณ์ที่เต็มขั้นเลยท่านอาจารย์พูดเรื่องนี้หน่อยไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เรื่องที่สวยได้ด้วยน้ำมันมะพร้าวและชนชาติที่สวยที่สุดในโลกนั้นอยู่ที่ไหนเชิญค่ะ
โอเคนะฮะประการแรกนะฮะชาวยุโรปซึ่งเดินทางไปแถวเกาะทะเลใต้นะฮะไตติหรือแถวนั้นนะฮะโอ้เขาไปเจอผู้หญิงที่สวยมากแต่ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่เขาอยู่ในอากาศที่มันแสนร้อนร้อนชื้นแดดเปรี้ยงเลยลมทะเลแล้วก็ดำน้ำจับปลาเก็บปะการังแต่ทั้งรูปร่างทั้งผิวพรรณทั้งเส้นผมเขาสวยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
รูปร่างสะโอดสะองผิวนี่เนียนนิ่มเลยเส้นผมก็ดกดำไม่มีไม่มีไอ้แตกแดงหรือหยิกหรือหัว
อืม ค่ะ
<laughs> ผมร่วงอะไรเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาก็สรุปเลยว่าชนชาติพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ได้น้ำมะพร้าวเนี่ยทำให้เขาสวยเป็นชนชาติที่สวยที่สุดในโลก
อืม อืม
อันนี้กัปตันคุกได้เขียนไว้เลยว่าผ
จันู้คุก
หญิงที่สวยที่สุดในโลกคือผู้หญิงชาวเกาะทะเลใต้นี่แหละครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญคือว่าน้ำมันมะพร้าวมันไปทำอะไรฮะ
ทำอะไร
อ่าอันแรกคือความสวยเนี่ยเราแบ่งง่ายๆเป็นสามอย่างนะฮะ
ค่ะ
สวยที่รูปร่าง
ค่ะ
สวยที่ผิวพรรณ
ค่ะ
และสวยที่เส้นผม
อ๋อค่ะ
ถ้าทุกอย่างสามอย่างเนี่ยสวยแล้ว แสดงว่าทุกคนคนนั้นก็สวยแน่นอนเลยนะฮะ
อืม
สวยที่รูปร่าง
<laughs> ค่ะ
เรามักจะคิดถึงว่าถ้าเป็นชาวเกาะสมัยหนึ่งเนี่ยฮะชาวเกาะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีทองก้าคนสวยต้องอ้วนใหญ่นะฮะคนนั้นเขาต้องการให้มีแข็งแรงเพราะพายเรือไปที่ไกลๆต้องใช้พลังงานมาก
อืม อ๋อ อืม
ทีนี้เอาละ ในสังคมสมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะนึกถึงผู้ที่มีรูปร่างจะเรียกว่าสะโอดสะองก็แล้วกันนะฮะไม่อ้วนแต่ก็ไม่ผอมเวลานี้หลายคนพยายามจะตั้งข้อรังเกียจว่าคนผอมเกินไปเขาไม่สวยแล้วนะฮะ
นะคะ
พวกนางแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วที่ผอมแต่เหมือนกับไม้ก็เรียกไม้เสียบผีไม่ไหวเลยครับพวกนั้นเอาแต่แค่มันพอสมควรนะฮะ
ค่ะ คุณอาจารย์ ค่ะ
น้ำมะพร้าวมันช่วยให้คนรักษาความ เรียกว่าหุ่นให้ดีตลอดเวลาได้นะฮะประเด็นสำคัญคือว่าอย่างที่พูดไปว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีความสามารถในการไปลดความอ้วนได้อย่างที่เราพูดไป
ค่ะค่ะ อื ม
eat fat look thin นะฮะ
ค่ะค่ะ
คือน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันขนาดกลางเป็นกรดไขมันขนาดกลาง
ค่ะ
ก็ย้อนกลับไปทีว่ามันช่วยได้สามสี่อย่างประเด็นแรกอาหารที่รับประทานเข้าไปเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานโดยน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ตัวน้ำมันมะพร้าวเองมีพลังงานน้อยที่สุดในบรรดาไขมันทั้งหลาย แปดจุดหก
อืม
กิโลแคลอรี่ต่อกรัมในขณะที่น้ำมันอื่นไขมันอื่นเป็นเก้ากิโลแคลอรี่นะ
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือมันเป็นโมเลกุลขนาดกลาง
อืม
มันถูกย่อยไม่ต้องถูกย่อยแต่ตัวมันก็ เปลี่ยนเป็นโมเลกุลเล็กๆได้เลยง่ายนะครับ
อืม
แล้วก็เคลื่อนย้ายได้เร็วมากจากลำคอเข้าไปในกระเพาะเข้าไปในลำไส้แล้วก็ไปที่ตับไปเปลี่ยนเป็นพลังงานในตับจนหมดสิ้น
อืม
นอกจากนั้นน้ำมันมะพร้าวมันไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ของเราทำงานดีขึ้นต่อมไทรอยด์เนี่ยมีหน้าที่กระตุ้นกระบวนการเขาเรียกเมตาบอลิซึมหรือการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานเนี่ย เร็วขึ้นเพราะนั้นมันก็ทำให้เกิดความร้อนความร้อนนี่เองทำให้อาหาร
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานเร็วขึ้น นะฮะ แล้วมันยังไปทำให้ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราในพุงในกล้ามเนื้อในที่ต่างๆ
ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานหมดเพราะนั้นรูปร่างของเราก็จะ สะอดโทงคือผอมลงว่าเอาจริงๆนะผอมลงแต่ยังมีคนเข้ากล่าวอีกนะครับว่าถ้าอย่างนั้นคนผอมกินน้ำมันมะพร้าวไม่ได้
<laughs> เออเนอะ
มันตรงกันข้ามเลยมันได้ครับกินคนอ้วนกินแล้วผอมคนผอมกินแล้วอ้วน
หอมแก้วมา
มันแสนจะมหัศจรรย์จริงๆอันนี้เป็นการทดลองที่มีแล้วนะฮะ
ค่ะ ท่านอาจารย์เราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะสำหรับเรื่องความงามท่านผู้ชมคะ
โอเคครับ
ท่านผู้ชมเห็นแล้วไหมว่ามันมีประโยชน์มากมายเลยในเรื่องที่ว่ารูปร่างสวยนะคือทุกคนก็แหมไปเข้าสถานบริการลดความอ้วนกันไม่ต้องเลยมากินน้ำมันมะพร้าวมันไม่เก็บสะสมไขมันค่ะใช้พลังงานได้ทันทีทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานดีขึ้นนะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นคือเรามีกำลังโดยไม่ต้องอ้วนอ่ะไม่ต้องมีไขมันเก็บไว้อ่ะ อะไรจะดีปานนั้นค่ะเวลาเราหมดแล้วสำหรับวันนี้เรายังมีเรื่องที่จะพูดกันอีกนะคะในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ